จ้าบ้านชัยนาทฮอร์นบิลครับพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 15 ครับมีทั้งหมด 27 คะแนนครับในขณะที่ฝั่งผู้มาเยือนครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดพวกเขามีทั้งหมด 33 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางครับ รายชื่อสำหรับทั้ง 2 ทีมตอนนี้ออกมาแล้วเรียบร้อยครับเริ่มจากฝั่งผู้มาเยือนครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับใช้เป็นหมายเลข 35 ครับไพโรจน์เอี่ยมมากครับแล้วก็ประกอบไปด้วยหมายเลข 7 ครับลิมแจยอกหมายเลข 10 ครับเจฟเฟนโซเรส 13 อัครินปิตตาโสครับกัปตันทีมครับใช้เป็นหมายเลข 19 ครับธนวิทย์ธนศักดิ์สิพัฒน์ครับ 26 ครับมาลอนดาซิวา 36 สรวุฒิสินทุปันครับหมายเลข 63 กิติพงษ์บัวทอง 65 วรายุทธกล่อมนาค 79 เจริญศักดิ์เพ็งวิชาและหมายเลข 92 ครับธนิสรไพบูลย์กิจเจริญครับส่วนฝั่งชัยนาทฮอร์นบิลครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับในคู่นี้ในช่วง 18 นาฬิกาครับ เกมเริ่มครับดูว่าชัยนาทฮอร์นบิลกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดดูว่า 90 นาทีผลจะเป็นอย่างไรครับชัยนาทฮอร์นบิลครับขึ้นมาเองแล้วครับวรินทร์เปิดเข้ากลางมาให้กับทางปฏิพันธ์ชัยบอลถึงนิสันกู้เลเม่ติดบล็อกแล้วจังหวะนี้โดนสไลด์แถว 2 ยิงสวนลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเดจิฮิโรตะครับ โอ้ลูกนี้นี่ถือว่าได้ลุ้นเลยครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่นิกสันครับบอลคุกคิกไปมาสุดท้ายแถว 2 เป็นเรียวจิครับได้ซัดลูกนี้ครับหลังเท้า บอลกดไม่ลงครับ หลุดข้ามคานออกไปครับสำหรับเรียวจิฮิโรตะ โอกาสได้ลองส่องกันใหม่ ที่วรินทร์แทงมาให้กับธนยุทธจิตตบุตรหนีได้แล้วครับธนยุทธแล้วเห็นเพื่อนแล้วครับธนยุทธจิตตบุตรมองเป้าแล้วไหลมาที่นิกสันลูกนี้ครับติดบล็อกแถว 2 ยิงสวนลูกนี้โอ้โหไม่ลงกรอบโบติดเซฟของไพโรจน์เอี่ยมมากครับโอ้โห super save เลยครับดูกันอีกครั้งครับจากที่นิกสันครับยิงติดบล็อกแล้วแถว 2 ครับ ยิงสวนลูกนี้ครับติดไพโรจน์เอี่ยมมากครับปัดมือเดียวเลยครับ super save ครับของไพโรจน์เอี่ยมมาก วรินทร์โดนบีบครับครับวรยุทธ์เลือกมามองหาเป้าแล้วครับลูกนี้มาที่ธนวิทย์ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ โอ้ธนวิทย์ครับ ยิงลูกนี้ครับด้วยขวาครับหลุดกรอบไปนิดเดียวดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่จับแล้วซัดลูกนี้ครับเล่นเสาแรกครับแต่ว่า
หมดเวลาการแข่งขันครับ
บอลหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ
45 นาทีของครึ่งเวลาแรกครับ
แล้วนาทร บอลอยู่ที่กิติพงศ์โดนบีบแล้วครับเปิดขึ้นหน้ามาแล้วสวยมากครับบอลที่สราวุธเปิด cut back กลับมายีลูนิด 1-0 ครับโอ้ เรียบร้อยครับโอ้ได้ประตูขึ้นนำก่อนเข้าทองทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ เนี่ยครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่เปิดมาแล้วแถว 2 ครับ
เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำ 1-0ครับจากผู้เล่นหมายเลข
เป็นเจฟเฟนซัวเรสครับ
10 ครับ
โอ้โหยิงจากแถว 2ลูกนี้นิ่มๆเลยครับ
เจฟเฟนซัวเรส
1-0 ขึ้นนำไปก่อนครับในนาทีที่ 51 ครับเจฟเฟนซัวเรสวัดผ่านแมนเจอกับธนิสร ธิติวัฒน์เลือกยัดเข้าในมาแถว 2 ลูกนี้ครับโดนกระแทกร่วงลงไปแล้วได้ฟาวล์แล้วครับโอ้ฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่ธิติวัฒน์ให้มาครับแล้วร่วงลงไปครับธนยุทธจิตบุตรครับ โดนกระแทกแล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์นะครับ ฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับ ฟรีคิกตรงบริเวณหัวกะโหลกเลยครับ ตั้งกำแพงนี่หลายคนเลยนะครับฟรีคิกของทางวิทรจำนงวัดตีเสมอได้ครับโอ้โห 1-1 ครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับโดยวิทรจำนงวัฒน์ครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่วิทรครับปั่นเสาแรกครับโอ้โหลูกนี้หมดสิทธิ์ป้องกันครับไพโรจน์เอี่ยมมากครับนาทีที่ 62 ครับชัยนาทตีเสมอได้ครับจากวิทรจำนงวัฒน์ครับ โอ้เป็นประตูสำคัญในเกมนี้นะครับกลับมาว่ากันใหม่ครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับ โอ้ได้ประตูจากลูก set piece นะครับเท้าซ้ายครับ
ชัยนาท
ย้อนกลับมาใหม่เปิดยาวมาโดนดักโดยฟิตรีโยนให้กับทางนิกสันก็ ร่วงลงไปแล้วก็ไปเข้ามือทางด้านของไพโรจน์เอี่ยมมากครับ ออกบอลทางมอสกิโตเตียโก้มอสกิโตให้ทางซ้ายที่ลิมจายอกตัดเข้าในแล้วก็ไหลมาตรงกลางสุดท้ายทะลุมาติดเกศาชาวดอนแล้วก็ตัวนี้มอคุณคิมแบบสุดท้ายโอ้โห แล้วก็เหมือน มีปะทะกันในกรอบเขตโทษแล้วครับผู้ตัดสินให้ใบเหลืองแล้วครับ ต้อง แยกกันออกไปแล้วครับต้องควบคุมอารมณ์ดีๆครับสำหรับทั้งสองทีมนะครับ แต่ตัดภาพมาล่วงไปแล้วครับ สำหรับทาง เกษาชาวดอนจังหวะที่ โดนปะทะเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเป็นจังหวะ 50-50 นะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับ ศาสตวุฒิอุปชัยไหลต่อมาทางซ้ายครับบอลถึงธนายุทธจิตตบุตรปั่นโค้งลูกนี้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้โห โอ้หลุดเสาสองไปนิดเดียวครับธนายุทธจิตตบุตร ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่ปั่นครับเสาสองครับโอ้โหไพโรจน์นี่ขาตายแล้วนะครับแต่ว่าบอลหลุดไปนิดเดียวครับ โอ้ยัง 1-1ครับ ยังเสมอกันอยู่พาบอลมาเองครับแต่ต่อมาสัตวุฒิเบิ้ลไม่ดีแล้วไก่บอลของทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดแล้วไม่ได้สวนแล้วครับผู้ตัดสินปรวิทย์หมดเวลาครับเป็นว่า
เวลาการแข่งขันนะครับครบ 10 นาทีครับผลการแข่งขันนะครับ
ชัยนาทฮอร์นบิลครับเปิดบ้านเสมอเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป1-1ครับ
ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเปิดบ้านเสมอกับเชียงใหม่
เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำก่อนครับในนาทีที่ 51 ครับจากเจฟเฟนโซเลสครับหลังจากนั้นครับชัยนาทฮอร์นบิลครับ
ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 1-1 นะครับเกมการแข่งขันก็จบแล้วนะครับรู้แพ้
มาตีเสมอได้ในนาทีที่ 62 ครับจากวรินทร์จนวัฒน์ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับไม่มีประตูเกิดขึ้นครับ
รู้ชนะ รู้อภัยนะครับคือ น้ำใจที่ดี
จบเกมครับที่สนาม
นักกีฬา
เขาพลองสเตเดียมครับชัยนาทฮอร์นบิล
สำหรับวันนี้ครับในนามของสโมสร
1 เชียงใหม่ยูไนเต็ด
ชัยนาทบิลครับขอกราบขอบพระคุณ
1ครับ ทำให้ชัยนาทฮอร์นบิลครับเก็บเพิ่ม
ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาชมมาเชียร์
1 คะแนนครับมี
วันนี้นะครับขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพขอบพระคุณท่านครับสวัสดีครับ
28 คะแนนครับ ในขณะที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ พวกเขาเก็บเพิ่มได้อีก 1 คะแนนครับมีเพิ่มเป็น 34 คะแนนครับวันนี้ครับเวลาในการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วครับผมพุทธิพงษ์เสียราชครับพร้อมกับทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อนพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ